ก็กระจายไปทั่วค่ะ ก็เลยเอาไม้มากั้นไว้ อันนี้เป็นน้ำพุร้อน โรงแรมเก่านะคะ เขาจะทำเป็นโรงแรมแต่ทีนี้ก็ยังทำไม่ อันเนี้ยเขา เอาไม้กั้นไว้เพราะว่ามันพุ่งสูง มันพุ่งสูงมากเลย เพราะว่าไอความร้อนมันไปต้มไข่นะคะ นี่ค่ะ ต้มไข่แต่ก็ร้อนเนอะ ร้อนมากเลย ดูน้ำพุร้อนค่ะ นี่ค่ะ น้ำพุร้อน แม่ขจานอำเภอเวียงป่าเป้า เป็นโรงแรมเก่านะคะ เขาจะทำเป็นโรงแรมแต่ทีนี้ก็ยังทำไม่ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมีอะไรสวยๆจะนำมาฝาก เอาไม้อะมา กั้นไว้ดูค่ะดู เนี่ยค่ะ พุ่งแรงมากเลยนะคะ เนี่ย เอาไม้กั้นไว้ไม่ให้ใคร ดูน้ำพุร้อนค่ะ นี่ค่ะ น้ำพุร้อน แม่ขจานอำเภอเวียงป่าเป้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้มไข่นะคะ นี่ค่ะ ต้มไข่แต่ก็ร้อนเนอะ ร้อนมากแล้วก็กระจายไปทั่วค่ะ ก็เลยเอาไม้มากั้นไว้ อันนี้เป็นน้ำพุร้อน พุ่งสูงขึ้น เพราะว่าถ้าพุ่งสูงมัน ไอร้อนเป็นบ่อ อันนี้เป็นบ่อเล็กนี่เป็นบ่อต้มไข่ อุณหภูมิความร้อน 98 องศา ถ้าพุ่งสูงขึ้น เพราะว่าถ้าพุ่งสูงมัน ไอร้อนให้ดูเนาะ แล้วก็พามาดูน้ำพุร้อน ใครที่ผ่านมาทาง เชียงรายไปเชียงใหม่นะคะ แวะได้ต้มไข่นะคะ นี่ค่ะ ต้มไข่แต่ก็ร้อนเนอะ ร้อนมากเลย ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมีอะไรสวยๆจะนำมาฝาก เอาไม้อะมา กั้นไว้ดูค่ะดู เนี่ยค่ะ พุ่งแรงมากเลยนะคะ เนี่ย เอาไม้กั้นไว้ไม่ให้ต้มไข่นะคะ นี่ค่ะ ต้มไข่แต่ก็ร้อนเนอะ ร้อนมากเลย ดูน้ำพุร้อนค่ะ นี่ค่ะ น้ำพุร้อน แม่ขจานอำเภอเวียงป่าเป้า เป็นรถตู้บังอยู่ รถตู้บังอยู่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ อันนี้เป็นถนนเส้นจะไป เชียงรายไปเชียงใหม่นะคะ ดูน้ำพุร้อนค่ะ นี่ค่ะน้ำพุร้อน แม่ขจานอำเภอเวียงป่าเป้า ค่ะที่แม่ขจาน น้ำพุร้อนแม่ขจาน สวยค่ะสวยมากๆเลย อากาศดีค่ะอันเนี้ยเขา เอาไม้กั้นไว้เพราะว่ามันพุ่งสูง มันพุ่งสูงมากเลยเพราะว่าไอความร้อนมันไป น่าจะรบกวน ร้านค้าเขาเนาะ เขามีร้านค้าอยู่ เขาก็เลยเอาไม้อะค่ะ ต้มไข่นะคะ นี่ค่ะต้มไข่แต่ก็ร้อนเนาะ ร้อนมากเลย ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวมีอะไรสวยๆจะนำมาฝากค่ะที่แม่ขจาน น้ำพุร้อนแม่ขจาน สวยค่ะสวยมากๆเลย อากาศดีค่ะเลย เนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆยังไอร้อนยังมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูน้ำพุร้อนอันใหญ่ แต่อันเนี้ยเขา เอาไม้กั้นไว้เพราะว่ามันพุ่งสูง มันพุ่งสูงมากเลยเพราะว่าไอความร้อนมันไป ถ้าไข่ไก่ก็จะสุกภายใน5 นาที ไข่นกกระทาก็จะสุก3 นาที อันนี้เป็นที่สำหรับ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวมีอะไรสวยๆจะนำมาฝากเอาไม้อะมา กั้นไว้ดูค่ะดู เนี่ยค่ะ พุ่งแรงมากเลยนะคะเนี่ยเอาไม้กั้นไว้ไม่ให้เขาพุ่งสูงขึ้น เพราะว่าถ้าพุ่งสูงมัน ไอร้อนเนาะเอาไม้อะมา กั้นไว้ดูค่ะดู เนี่ยค่ะ พุ่งแรงมากเลยนะคะเนี่ยเอาไม้กั้นไว้ไม่ให้เขา สวัสดีค่ะ วันนี้ผ่านมาตรงน้ำพุร้อนแม่ขจานนะคะ ก็เลยจะพามา สวัสดีค่ะ วันนี้ผ่านมาตรงน้ำพุร้อนแม่ขจานนะคะ ก็เลยจะพามาเสร็จ ก็เลยไม่ได้ทำต่อ สวยงามค่ะเป็นเหมือนแบบศิลปะขอมอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็เลยถ่ายมาพุ่งสูงขึ้น เพราะว่าถ้าพุ่งสูงมัน ไอร้อนอันเนี้ยเขา เอาไม้กั้นไว้เพราะว่ามันพุ่งสูง มันพุ่งสูงมากเลยเพราะว่าไอความร้อนมันไป เป็นบ่อ อันนี้เป็นบ่อเล็กนี่เป็นบ่อต้มไข่ อุณหภูมิความร้อน98องศา ค่ะที่แม่ขจาน น้ำพุร้อนแม่ขจาน สวยค่ะสวยมากๆเลย อากาศดีค่ะต้มไข่นะคะ นี่ค่ะต้มไข่แต่ก็ร้อนเนอะร้อนมากเลย มันไปน่าจะรบกวน ร้านค้าเขาเนาะ เขามีร้านค้าอยู่ เขาก็เลยเอาไม้อะค่ะ เลย เนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆยังไอร้อนยังมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูน้ำพุร้อนอันใหญ่ แต่ เนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆยังไอร้อนยังมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูน้ำพุร้อนอันใหญ่ แต่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะที่แม่ขจาน น้ำพุร้อนแม่ขจาน สวยค่ะสวยมากๆเลย อากาศดีค่ะรถตู้บังอยู่ รถตู้บังอยู่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะอันนี้เป็นถนนเส้นจะไป เชียงรายไปเชียงใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ผ่านมาตรงน้ำพุร้อนแม่ขจานนะคะ ก็เลยจะพามา เอาไม้อะมา กั้นไว้ดูค่ะดู เนี่ยค่ะ พุ่งแรงมากเลยนะคะเนี่ยเอาไม้กั้นไว้ไม่ให้ถ้าไข่ไก่ก็จะสุกภายใน5 นาที ไข่นกกระทาก็จะสุก3 นาที อันนี้เป็นที่สำหรับอันเนี้ยเขา เอาไม้กั้นไว้เพราะว่ามันพุ่งสูง มันพุ่งสูงมากเลยเพราะว่าไอความร้อนมันไป ค่ะที่แม่ขจาน น้ำพุร้อนแม่ขจาน สวยค่ะสวยมากๆเลย อากาศดีค่ะเสร็จ ก็เลยไม่ได้ทำต่อ สวยงามค่ะเป็นเหมือนแบบศิลปะขอมอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็เลยถ่ายมาดูน้ำพุร้อนค่ะ นี่ค่ะน้ำพุร้อน แม่ขจานอำเภอเวียงป่าเป้า ธรรมชาตินะคะจะมีสองฝั่ง เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูนะคะฝั่งนู้นก็มีค่ะ อีกฝั่งถนนฝั่งนู้นก็เอาไม้อะมา กั้นไว้ดูค่ะดู เนี่ยค่ะ พุ่งแรงมากเลยนะคะเนี่ยเอาไม้กั้นไว้ไม่ให้เอาไม้อะมา กั้นไว้ดูค่ะดู เนี่ยค่ะ พุ่งแรงมากเลยนะคะเนี่ยเอาไม้กั้นไว้ไม่ให้ นู่นฝั่งนู้นก็พุ่งสูงมากเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นมี เหมือนปราสาท อันนั้นเป็นโรงแรม มันไปน่าจะรบกวน ร้านค้าเขาเนาะ เขามีร้านค้าอยู่ เขาก็เลยเอาไม้อะค่ะ เนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆยังไอร้อนยังมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูน้ำพุ ร้อนอันใหญ่ แต่ เอาไม้อะมา กั้นไว้ดูค่ะดู เนี่ยค่ะ พุ่งแรงมากเลยนะคะเนี่ยเอาไม้กั้นไว้ไม่ให้เป็นบ่อ อันนี้เป็นบ่อเล็กนี่เป็นบ่อต้มไข่ อุณหภูมิความร้อน 98 องศา มันไปน่าจะรบกวน ร้านค้าเขาเนาะ เขามีร้านค้าอยู่ เขาก็เลยเอาไม้อะค่ะ เป็นบ่อ อันนี้เป็นบ่อเล็กนี่เป็นบ่อต้ม